สวัสดีครับช่วงนี้ได้เวลาของสะเก็ดข่าวแล้วนะครับวันนี้เอาใจเนื่องในวันแม่แห่งชาติกันนิดนึงบรรยากาศต้องมาครับไปดูที่แรกปทุมธานีครับ ที่โรงเรียนศรีจิตราครับก็จัดงานเนื่องในวันแม่แห่งชาติอยากจะให้ลูกๆได้แสดงความรักต่อคุณแม่บรรยากาศมันก็จะซึ้งๆหน่อยได้กราบคุณแม่ครับ หลังจากกราบแล้วกอดแล้วบอกรักแล้วก็มีการแสดงให้แม่ได้ชมครับ การแสดงนี่ก็ขนมาหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบอ่อนช้อยหรือว่าจะเป็นแบบเข้มแข็ง ข้างบนเวทีเต้นมันแล้วหันมาดูด้านล่างเวทีแม่สงสัยอยากแจมเต้นกับคณะนี้ใช่ไหมครับเนี่ยน้องครับ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งกิจกรรมวันแม่ที่โรงเรียนพัฒนวิทย์จังหวัดนนทบุรีครับลูกๆที่นี่ก็มีการแสดงให้คุณแม่ได้ชมเหมือนกันแต่ระหว่างที่รอนั้นก็ต้องของงีบเอาแรงนิดหนึ่ง แม่เพื่อนก็ดีเหลือเกินคอยประคองครับเดี๋ยวผมไม่สวย เห็นหลับเอาแรงแบบนี้อย่าคิดว่าขึ้นเวทีแล้วองค์ไม่ลงนะครับเพราะว่านี่ไง พอได้แสดงจริงๆบอกเลยไม่มีพลาดซ้อมมาดีครับ
Okay. Yeah.
สงสัยคณะนี้ตื่นมาแต่งหน้าตั้งแต่ตี 5นะครับกว่าจะได้แสดงมันก็ต้องงีบกันนิดหนึ่งอ้าวมาถึงสะเก็ดข่าวส่งท้ายครับจากรุ่นจิ๋วเดี๋ยวพาไปดูรุ่นใหญ่เลยอ้าวอุบลราชธานีครับ เทศบาลนครอุบลราชธานีจัดกิจกรรมมหกรรมผู้สูงอายุชะลอชราชีวิตยืนยาวครับก็ให้ทางชมรมผู้สูงอายุจากชุมชนในเขตเทศบาล10ชมรมมาประกวดประขันการแสดงบนเวทีครับ งานนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับถึงสวจะเยอะเขา standby นี่ไว้ครับหน่วยปฐมพยาบาลแอมโมเนียพร้อมยาดมยาลมยาหอมมีหมดครับ แต่สรุปไม่มีใครได้ใช้บริการนะครับเพราะว่าคนที่มางานนี้แข็งแรงจริงๆจากการแสดงกี่ชุดต่อกี่ชุดโอ้โหสวยงามพร้อมเพรียงแต่ที่ถูกใจทีมงานสะเก็ดข่าวก็ต้องคุณยายท่านนี้ครับ คนอื่นอาจจะแสดงแค่ชุดเดียวคุณยายแสดงกับเขาทุกชุดแล้วดูลีลาครับแม่เข้มแข็งจริงๆ
Wow.
ให้ผู้สูงอายุได้ขยับแข้งขยับขาออกกำลังกายแบบนี้ชีวิตยืนยาวนะครับเอ้าวันนี้หมดเวลาของสะเก็ดข่าวแล้วนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สุขสันต์วันแม่นะครับสวัสดีครับ